คุณหมอครับคุยกันต่อครับสงกรานต์นี้ยังไงดีฮะเพราะว่าตัวเลขยังเป็นแบบนี้แต่แน่นอนว่าพอมีการเคลื่อนย้ายคนต่างๆโอกาสที่ตัวเลขจะสูงขึ้นนั้นเป็นไปได้เตรียมพร้อมยังไงดีฮะคุณหมอ
ครับผม เทศกาลสงกรานต์เนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่าเป็นเทศกาลยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยก็คือปีใหม่ของไทย
ฮะ
พอๆกับเทศกาลคริสต์มาสของตะวันตก
ครับ
ในโควิดระบาดปีแรกเนี่ยทั้งคริสต์มาสทั้งสงกรานต์เนี่ยก็ขอให้งดเว้นการฉลองเนี่ยคนก็ร่วมมือดีนะครับแต่นี่เรากำลังย่างเข้าปีที่3และ2ปีเต็มนะครับ
ครับ
เราก็พบว่าเกือบทุกประเทศเนี่ยก็คงจะไม่สามารถจะห้ามการเฉลิมฉลองเรื่องพวกนี้ได้ แต่เราน่าจะมาวางมาตรการการฉลองแบบระมัดระวัง
ฮะ
แล้วก็ให้การฉลองนั้นมีความสุขต่อเนื่องไปเมื่อพ้นเทศกาลแล้วไม่ติดเชื้อ โดยใช้ข้อมูลประกอบดังนี้นะครับ
ครับ
เรามีข้อมูลว่าในผู้เสียชีวิตจากโควิดทุกวันที่เราเก็บตัวเลขมาเนี่ย วันหนึ่ง 70-80 คนเนี่ยนะครับ
ฮะ
95% เป็นกลุ่มเสี่ยง 608
ครับ
แล้วก็มีไม่ถึง 5% ที่เป็นคนที่อายุน้อยกว่า 60 และไม่มีโรคประจำตัว ในกลุ่ม 608 นี่ประกอบด้วยคนที่อายุมากกว่า 60 ปี 1 กลุ่มนะครับ
ครับ
แล้วก็อีก 8 กลุ่มได้แก่คนมีโรคประจำตัว 7 กลุ่มบวกกับหญิงตั้งครรภ์ จึงรวมเป็น 8 เราก็นำตัวเลข
ฮะ
60 ปีกับ 8 กลุ่มนี้มาเรียกว่า 608 นะครับ ในกลุ่ม 608 ที่รับผิดชอบไม่ใช่รับผิดชอบโทษทีเป็นสัดส่วนการเสียชีวิตถึง 95% ของผู้เสียชีวิตทุกวันน่ะ เมื่อไปดูรายละเอียด ของผู้ที่เสียชีวิตในกลุ่มเสี่ยง มีฉีดวัคซีนครบ 3 เข็มนะครับ เพียง 12% แล้วก็ฉีดไม่ครบหรือไม่ได้ฉีดเลยเนี่ยมากถึง
ครับ
88%
โอ้
แล้วเราพบว่าการฉีดวัคซีนครบ 3 เข็ม ถ้าพลาดพลั้งติดเชื้อไวรัสโอมิครอน จะเสียชีวิตเพียง
ครับ
2% คือกันได้ถึง 98% ลดการเสียชีวิตได้ถึง 98% และข้อมูลสุดท้ายนะครับในผู้สูงอายุประเทศไทยที่มี 12.7 ล้านคนเนี่ย มีคนที่ฉีดกระตุ้นเข็ม 3 ไปแล้วเนี่ยประมาณ 5 ล้าน
ฮะ
แล้วก็ถ้าตามเป้าหมายจะฉีดให้ได้ 70% เนี่ยยังต้องฉีดประมาณสัก 3 ล้านนะครับ ข้อมูลดังกล่าวทั้งหมดนี้จึงนำมาประกอบใช้กับคำแนะนำ ในช่วงการฉลองเทศกาลสงกรานต์ว่า
ครับ
กลุ่มเสี่ยง 608 โดยเฉพาะอายุ 60 เนี่ยนะครับไม่ว่าจะมีโรคประจำตัวหรือไม่มีโรคประจำตัวท่านเสี่ยงด้วยอายุแล้วเนี่ย ควรฉีดวัคซีน 3 เข็มก่อนเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งเหลือเวลาอีกประมาณ 1 สัปดาห์เนี่ยนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะคนที่มีโปรแกรมมีกำหนดว่าลูกหลานจะกลับจากกรุงเทพไปเยี่ยม ไปกราบไปขอพรรดน้ำดำหัว ท่านยิ่งต้องฉีดวัคซีนให้ครบ3เข็ม2เข็มถือว่ามีความเสี่ยงนะครับ
ครับ
ดังนั้นนะครับก็เสนออย่างนี้ครับอันที่1ลูกหลานที่อายุน้อยจะเป็นคนไปเยี่ยมควรทำ3อย่างครับ อันที่1ตรวจ ATK ก่อนออกเดินทางนะครับสมมติว่าจะออกเดินทางวันที่12 เมษายน 11 ตรวจซะนะครับ
อืม
ถ้าเป็นบวกอย่ากลับไปเยี่ยมพ่อแม่ตัวเองนะครับท่านกำลังทำความเสี่ยงนะครับ
ฮะ
อันที่2ระหว่างเดินทางขอให้ใส่หน้ากากตลอดเวลาโดยเฉพาะเดินทางด้วยบริการสาธารณะ ถ้าเดินทางยาวนานกว่า 2-3 ชั่วโมงต้องมีการทานอาหารหรือน้ำควรจะใช้จังหวะที่รถจอดให้เข้าห้องน้ำทานอาหารหรือน้ำไม่ควรทานอยู่บนรถไฟหรือรถทัวร์หรือรถเมล์นะครับ
ครับ
ประการที่3คือตัวท่านเองเนี่ยอายุน้อยก็จริงต้องฉีดวัคซีนให้ครบ3เข็มด้วยเช่นกัน
ฮะ
เมื่อฉีดวัคซีนครบ3เข็มตรวจ ATK และไม่เปิดหน้ากากบนสาธารณะตัวท่านเองจะติดเชื้อยากมาก
อืม
เมื่อไปพบญาติผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นกลุ่มเสี่ยง 608 ก็ต้องฉีดวัคซีนให้ครบ3เข็มถูกไหมครับท่านไม่ได้เดินทางก็ไม่มีปัญหาเรื่องใส่หน้ากากระหว่างขนส่งสาธารณะ
ครับ
แต่เมื่อบุตรหลานเข้าใกล้ตัวท่านในห้องที่ระบายอากาศไม่ดี ใกล้กว่า2เมตรก็คือจังหวะขอพรรดน้ำดำหัวขอให้ใส่หน้ากากทั้งสองฝ่ายครับ
ฮะ อืม
ขอให้ใส่หน้ากากทั้งสองฝ่ายเป็นการรดน้ำดำหัวในมิติของโควิดเก็บภาพเป็นที่ระลึกอีก5ปี10ปีข้างหน้าท่านจะไม่มีภาพสงกรานต์ที่ใส่หน้ากากนะครับ
ครับ
ภาพถ่ายที่บอกว่าท่านต้องพยายามเอาหน้ากากออกแล้วก็ถ่ายเนี่ยท่านกำลังเข้าใจผิดนะ ภาพเทศกาลต่างๆที่ท่านใส่หน้ากากไว้ไปเที่ยวกับเพื่อนใส่หน้ากากไว้จะเป็นภาพในความทรงจำเมื่อเวลาผ่านไป
อืมฮะ
เพราะจะไม่มีใครใส่หน้ากากถ่ายภาพแบบนี้อีกนะครับ
ครับ
ผมก็เลยรณรงค์ว่าใส่หน้ากากถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับโอเค
ฮะเหมือน
หลังจากนั้นเมื่อเดินทางกลับ
ครับ
การเดินทางกลับเนี่ยผมมีคำแนะนำว่า รัฐบาลน่าจะประกาศให้เจ้าหน้าที่ของรัฐทุกคนเนี่ย work from home 7 วันตั้งแต่วันที่ จบเทศกาลสงกรานต์วันที่ 15-16 นะครับ
ครับ
เวลา 7 วันเพื่อไม่ให้นำเชื้อไปสู่ที่ทำงาน และอาจจะขอความร่วมมือของหน่วยงานเอกชนให้
อืม
work from home ด้วยเหมือนที่เคยทำได้ในช่วง
ครับ
ปีใหม่ครับ
ฮะ ก็คือว่าคือมีทั้งมาตรการก่อนแล้วก็มาตรการหลังอย่างสาธารณสุขเขาเน้นย้ำว่าช่วงนี้ใครที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาช่วงนี้ควรเป็นช่วงที่เรียกว่า ไม่ใช่กักตัวคือเหมือนว่าลดความเสี่ยงให้กับตัวเองสถานที่ไหนที่ไม่ควรไปก็อย่าเพิ่งไป เก็บเนื้อเก็บตัวหน่อยถูกไหมฮะคุณหมอช่วงนี้คือเป็นการ save ตัวเองแล้วก็ save คนที่จะรอรับเราที่ปลายทางด้วย
ใช่ครับ ถ้าท่านตั้งใจจะไปกราบคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย นับจากชมรายการนี้วันที่ 6 เมษายนไปท่านมีเวลา7
ฮะ
วันนะครับก่อนที่ท่านจะเดินทางไป
ครับ
อย่าไปเที่ยวร้านอาหารกึ่งผับกึ่งบาร์
อืม
อย่าไปทานอาหารสังสรรค์กับเพื่อนในห้องแอร์ถอดหน้ากากเป็นเวลานานๆเป็นการเตรียมตัวเพื่อพบญาติผู้ใหญ่ของท่าน ให้ญาติผู้ใหญ่ของท่านมีความเสี่ยงต่ำจากการที่ท่านโอกาสจะมีเชื้อน้อย
อืม
แล้วก็ตรวจ ATK อีกครั้งก่อนเดินทางอย่างที่ผมพูดก็จะพบคุณพ่อคุณแม่ด้วยความสบายใจครับ
ฮะ ครับ